หัวเข่ามัน แป๊บๆตัดสินใจต้องผ่าแล้วเพราะว่าการใช้ชีวิตประจำวันมันไม่ได้ละเพราะว่าเราต้องทำงาน
มีอาการเข่าไม่มั่นคงนะครับวินิจฉัยว่าเป็นภาวะเอ็นไขว้หน้าขาดนะครับ
กระโดดลงมาแล้วก็ล้มครับเลยทำให้เอ็นไขว้หน้าขาดหมอนรองขาดครับตอนแรกก็เดินขัดเดินก็ลงน้ำหนักได้ไม่เต็มร้อยอาการก็จะเป็นเหยียดไม่สุดแล้วก็งอไม่สุดที่มาผ่าโรงพยาบาลนี้ก็เพราะรู้จากยายแหละมาผ่าที่นี่เปลี่ยนข้อเข่าสองข้างแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีมาเหมือนกันเขาบอกต่อกันมาเรื่อยๆพอดีผมก็ไปถามยายที่ผ่าข้อเข่าก็เลยรู้ว่าเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางผมก็เลยตัดสินใจมาที่นี่เลย
สำหรับวันนี้ครับเรามาดูคนไข้กันนะครับคนไข้เป็นผู้ป่วยชายนะครับแล้วก็ได้รับอุบัติเหตุมานะครับประมาณ6สัปดาห์นะครับแล้วก็มาด้วยอาการปวดเข่านะครับแล้วก็มีอาการเข่าไม่มั่นคงนะครับก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นภาวะเอ็นไขว้หน้าขาดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะทำการผ่าตัดยังไง วันนี้เราก็จะมาทำการผ่าตัดนะครับด้วยวิธีการสร้างเอ็นไขว้หน้าเทียมโดยการผ่าตัดส่องกล้องนะครับร่วมกับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกด้านในฉีกขาดครับการผ่าตัดโดยวิธีการส่องกล้องซึ่งแผลมีขนาดเล็กนะครับสามารถที่จะฟื้นตัวไวนะครับคนไข้นอนโรงพยาบาลระยะสั้นๆและสามารถที่จะกลับไปเล่นกีฬาได้อย่างไวมากขึ้นครับ
พอหลังจากผ่าตัดก็รู้สึกว่าดูแลดีครับแล้วก็ไม่ปวดอะไรเลยรู้สึกสบายมากก็ เดินได้ครับเดินก็ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดเลยมากมาย